หูกระต่ายไปไหนวะ หูกระต่ายไปไหนวะอะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอ่าฟิล์มอยู่ปะขอขอ
ฮัลโหลครับ
ขอสายฟิล์มหน่อยค่ะปอยโทรมาค่ะ
อะไรนะครับ
ขอสายฟิล์มหน่อยค่ะขอสายฟิล์มหน่อยค่ะ
อ๋อไม่ใช่ฟัง ดูดูมะตูมอยู่ครับ
ไอ้เหี้ย
ดูมะตูมอยู่ครับ
ไปตายไอ้สัตว์หน้าหีควาย
ให้ไปไอเดียไอเดียอะไรให้ไปครับขอหน่อย
ไอดีอะไรให้มาน่ะเหรอ
ให้ไปไหนครับ
ไอดี ซี เจ็ด เมีย
ครับผม
นี่มึงแกล้งผัวมึงโดยที่กูเป็นทางผ่านเนี่ยเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเติมความ
อีสารเลวอีชั่วบอกเมียมึงด้วยปัญญาอ่อนอีอีลูกอีข้าวเหนียวติดแปดอีแปดกีบอีอีอีไก่จิกหีดังปิ๊บปี้ปิ๊บเป็นริปปี้ปี๊บ กล้าดียังไงเนี่ยฮะมาใช้แรงงานกระเทยเสียเวลาเวลาคนอื่นเขาหมดเขาจะทำมาหากงหากิน ไม่เข้าใจเลยแค่นี้นะเฮ้ย ทุกคนคะ เอา เราเอาเวลาที่มันนี่อีธนีมึง